สวัสดีครับ วันนี้จะมาทำสเต็กนะครับเนื่องในโอกาสสำคัญคือเป็นวันเกิดของภรรยา แล้วภรรยาอยากทานสเต็กมากเลยก็ไปซื้อสเต็กมาก่อน อันนี้ก็เป็นสเต็กที่ซื้อมาจาก Costco นะครับ เป็น ribeye นะครับ บอกว่าเป็น ยู เอส ดี เอ Choice ก็น่าจะอร่อยนะครับ มีสี่ชิ้น บ้านเราอยู่กันสี่คน ก็เลยทำสี่ชิ้นนะครับ แล้วก็วิธีที่ทำให้ง่ายที่สุดเนี่ยก็คือ ไปซื้อถุงหมักมานะครับ ถุงหมักในเวลาขายเขาจะขายเป็นอย่างนี้นะครับ จะเห็นว่าใช้ยี่ห้อเอ่อ เจ แอล Kraft ก็คือ Kraft ของชีสนะครับ บริษัท Kraft Cheese แต่จริงๆแล้วมัน ห้าหก ปีก่อน อาจจะเคยได้ยินข่าวว่าเขารวมกับ Heinz ก็ Heinz ที่ทำซอสมะเขือเทศนะครับ จริงๆ ตอนนี้บริษัทมันก็คือเป็น Kraft Heinz แล้วก็แต่คงเป็น marketing มากกว่า เพราะว่า Kraft เขามาจากสายชีส แล้วก็ วิธีที่ทำนี่สะดวกมาก เพราะว่าถุงนะครับ พอแกะออกมา มันก็เป็นถุงใหญ่อย่างนี้ ซึ่งสามารถ ฉีกได้เลยนะครับ เขาให้ฉีกตามแนวนี้ แล้วก็มีซีลได้เป็นแบบ ซิปล็อกนะครับ วิธีการก็ง่ายมาก คือสำหรับคนที่ไม่ทำอาหารเลยก็ยังสามารถทำได้ถ้าอ่าน วิธีการทำออกก็คือเอาเอาเนื้อใส่เข้าไป ในถุงนี้แช่ตู้เย็นไว้ครึ่งชั่วโมงอย่างน้อย แล้วก็เอาออกมาได้เลยนะครับ ตอนนี้เราทำแต่เช้า ตอนนี้แปดโมงเช้าก็คิดว่า อาจจะสามารถแช่ได้นานกว่านั้น อาจจะทำได้สักสองชั่วโมง นี่นะครับ เขาให้ใส่เนื้อได้สามพาว เรามีเนื้อมาทั้งหมดเนี่ยประมาณสี่พาวครึ่ง ก็เลยจะแยกแยกเป็นถุงละสองชิ้นนะครับ เดี๋ยวจะฉีกให้ดูนะครับ อ่า นะครับ แล้วเปิด เนี่ยครับ เปิดง่ายนะครับ เดี๋ยวเราก็จะแกะเนื้อ นะครับ เนื้อชิ้นแรก ใส่เข้าไป เดี๋ยวหั่นให้มันนอนๆหน่อย ชิ้นที่สอง แล้วก็ปิดเลยนะครับ คือ สะดวกมากนะครับ ถุงพลาสติกซิปล็อก คือเพื่อความสะดวกแต่จริงๆแล้วก็ทำลายสิ่งแวดล้อม เพราะว่าเรื่องขยะ พลาสติก ก็ใช้เพิ่มมากขึ้นนะครับ คือถ้า ใครเป็นพวกอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมก็ไม่ควรใช้วิธีนี้นะครับ ก็หมักเอาแล้วก็ไปล้างๆเอาเอง แต่ว่าเราเพื่อความสะดวก ก็ ทำไม่ค่อยจะเป็นนะครับ ก็อย่างนี้แหละครับง่ายที่สุด นะครับก็ให้มันไหลๆ นี่ซีลซีลแน่นแล้ว นะครับ ขยำนิดนึง ให้ ซอสมันไปทั่วๆนะครับ อ่าถุงแรกเนี่ยเสร็จแล้ว กะว่าจะแช่ไว้สัก สองชั่วโมงนะครับ แช่ตู้เย็นอ่าเสร็จ เดี๋ยวถุงที่สองทำเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ จริงๆเขามีหลายหลายรสนะครับเขาบอกว่ามีอีกสามรสอันนี้เป็นรส original คือสเต็กธรรมดามันก็มีรสอื่นมันก็มีรสแบบว่าเทริยากิ smoky mesquite แล้วก็ garlic and herb นะครับ เอาแบบเอาแบบมาตรฐาน เหมือนเดิม ก็เนื้อที่เราซื้อมาก็ชิ้นละประมาณพาวกว่านะครับ แล้วก็เทให้มันไหลๆทั่วๆเราซีลแน่นมากนะครับ พอกลับมาก็ไม่หล่น เนี่ยเรียบร้อยแล้วครับ ง่ายมากนะครับเดี๋ยวไปแช่เลย แช่ตู้เย็นจริงเหมาะกับบ้านเรามากนะเพราะตู้เย็นบ้านเราเต็มมีที่ใส่น้อยเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นรูปทรงที่เหมาะกับการแช่ตู้เย็นมาก ถ้าใส่ปกติใส่ชามหมักอะไรอาจจะไม่สามารถทำได้นะครับ แต่ว่าอันนี้เป็นซองแบนๆเลยครับได้ง่าย นะครับเดี๋ยวรอ ดูผลงานหลังจาก แช่ตู้เย็นน่าจะ สองสาม ชั่วโมงน่าจะทันนะครับเพราะว่าเริ่มทำแต่เช้านะครับมีภรรยาติดอยู่ด้วย ระหว่างที่ ระหว่างที่รอหมักนะครับเราก็ต้องมาเตรียม เอ่ออย่างอื่นก็คือจะมีมันฝรั่งแล้วก็เดี๋ยวมีเห็ดกับแอสพารากัสด้วยนะครับ นี่เราบอกก่อนนะครับจะทำ mashed potato นะครับ เรียบร้อย ให้ให้เหลือเปลือกนิดนึงนะครับ ทำไมนั้นมันเขียวจังเลยก็ไม่รู้นะครับ ให้มันเขียวจังไงมันม่วงหรือเปล่า ถ้ายังเขียวๆต้องเอาออกหน่อยดีกว่านะ เดี๋ยวไม่อร่อย นี่มาต้มก่อนนะครับ ต้มมัน เพื่อที่ว่าให้มันนิ่มๆนะครับแล้วเดี๋ยวจะค่อยบี้ๆให้เละๆนะครับ
One.
นี่นะครับนี่เราก็จะหลอมเนย เพื่อเตรียมทำ mashed potato นะครับ แล้วก็ใส่นี่ไปนิดนึง
วิปปิ้งครีมนะคะ
ให้มัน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 เหลวๆ อืม เดี๋ยวพอละลายเสร็จ ยัง ไม่ต้องถ่ายเยอะนะ จะทำให้ ให้มันละลาย
มาทำได้
ไม่มีเหรอ
โอเคนะคะ
โอเค อันนี้ก็วิปครีมกับเอ่อ เกลือนะครับ
เหนื่อย
เนยลูกไม่ใช่เนย
เหนื่อย
เออก็ละลายหมดแล้ว เราก็เอามาใส่อันนี้ได้ อันนี้คือ โพเทโต้ของเรา เราก็ลากออกมาเลยร้อนๆเลย อืม ทำ อาจจะใส่เพิ่ม อ่ะแล้วก็บี้เลย
ไล่อยากบีไล่อยากบี
หืม
ไล่อยากบี
เนี่ยลูกบี้
ไล่อยากบีมาละเถอะ
นะ อ่ะได้อ่ะลาบี้
อาจจะบี
อ่าเหรอ อยู่ไหนอ่ะ ได้ ไอ้ที่เป็นกลมๆตรงแบนใช่ไหม แล้วก็นี้ดีกว่านะ
เอ เอส เอ็ม อาร์ นะคะ
อืม
เป็นป่า
อืมอืมอืม อืม แล้วนี่มาช่วยเขี่ยนิดนึง
ถ้าทำให้ทำบ้าง
อ่าได้เลย ก็เนี่ย สองมือ เออดีล่าช่วยจับเอาไว้
กินได้ไหมกินได้เลยไหม
กินได้ถ้าอยากกินก็กินเลยก็ได้มันก็สุกแล้วแหละ
โอเค
น่ากินอร่อยไหม
ถือกล้องนะคะ
อร่อยไหม ยังไม่อร่อยเหรอมีรสชาติยังไงลูก
Bland.
แบรนด์เหรอ
อัปเดตนะคะ เรา เรา transfer ใส่ในหม้อนี้ แล้วก็ทำบน
ทำบนเตาไปเลย
เตาเตา นะไฟแล้วมี
ไฟอ่อนๆ
ต้องมีใครคนอิจฉา ทำ mashed potato ต่อนะคะ
ครับ
ใส่เนยอีก ก็ต้อง crush หน่อย
นี่ใส่เนยเพิ่มแล้วก็ใส่นมไปอีกนิดนึง ชิมหน่อย
ชิมนะคะ
ให้นาราชิมด้วย
อืม ก็ใช้ได้นะ
น่ากินค่ะเอามา
อ่า นี่ตรงนี้ ดีขึ้นไหม
อร่อยอ่ะ
ก็ไม่อร่อยเท่าของมาหมี่แต่ว่า
ไม่อร่อยต้องมีนะครับ
<laughs>
มันขาดอะไรลงมันขาดรสชาติอะไร
มันขาดอะไรล่ะต้องบอก
The consistency ต้องให้มันต้องให้มันแบบ ลายอ่ะ
หมายว่า
ป๋าไม่ต้องไม่ต้องแล้ว
ว่าอร่อยแล้ว
เติมนมเติมเกลือ
ไม่ต้อง
ป๋าว่าอร่อย
อีกหน่อย
you don't have to add any stuff.
เติมเกลืออีกหน่อย
Okay, good.
เกลืออีกแล้วป่านโอ้ยเดี๋ยวต้องกินกับเกรวี่อีกอะให้มันเค็ม
นะ อ๋อเออใช่ใช่ไม่ควรไม่ควร
Exactly.
ดีละดีละ
สเต็กก็เค็มแล้ว
Oh. Ricky. Ricky. มีหมามี appearance ด้วยนะคะ
ต่อไปหั่นเห็ดนะครับ แต่ดีเป็นเห็ด Baby Bella นะครับ ออร์แกนิก หั่นไป sauté ครับ sauté คือสเต็กเมนูวันนี้จะจะมี side สามอย่างคือ mashed potato เห็ด เบลล่าเนี่ย แล้วก็ เอ่อ อะไรนะ asparagus ผัด ผัดเนย แล้วก็ หมากำลังหั่น asparagus อยู่
Wait, wait.
กินง่ายๆอ่ะ โอเค นี่ผัด asparagus นะครับนี่ต้องใส่เนยเพิ่มลงไป
There's three treats left.
นี่คือก็มีเนยเหลืออยู่จากตะกี้นะครับเดี๋ยวเราจะทอดสเต็กได้เลย ทีนี้ครึ่งอัน
You wait five eight.
อ่ะก็เสร็จแล้วน้องเมย์ เสร็จแล้ว ชุบ เป็นไง
โอเคจะชิมแล้วนะ ชิมเห็ดก่อน อือหือ
ทำไม
อื้อหือ จะดูนะคะว่า medium rare หรือ medium raw นะ ป่านมันยังนิ่มอยู่เลยอ่ะ
มันหนาเกินไป
ตายตายอย่างนี้ฉันกินได้ไหมอ่ะ ป่านมันแรก
จริงเหรอ <laughs> นี่ไงสีชมพู
ฮะ อย่างนี้เหรอ
สีชมพู ลองดูสิ
อือหืออย่างนี้เลยนะ
ยังไม่ไหวนะไม่ไหวนะเอาอีกหน่อยนะ
ไหวไหมอ่ะ
เอาอีกหน่อยอีกหน่อย
เดี๋ยวนะคะ เมียก็จะทำใจกล้าๆลองดูนะ
เฮ้ย
อืม รสชาติดีนะ
เออแต่ไม่สุกใช่ไหม
อืม
อ่ะลองอย่างอื่นก่อน
อืม
เดี๋ยวไปอุ่นต่อทำลงลงใหม่ได้
อ่ะเอาไปเลย
มันไปลงใหม่ได้แป๊บนึงแป๊บนึง
เห็ดเข้ามาครบดอกเลยนะคะ มาทั้งโคนเคินมาหมดเลย
อ้าวแล้วต้องอย่างนี้เหรอเสิร์ฟอย่างนี้
ฮะ เอาไปสิ
อืมอะไรใหม่
ไว้อันนี้ชิ้นนี้ไม่เป็นไรชิ้นนี้ทิ้งไว้
ไม่เอา เหรอ
เออ
เดี๋ยวไปย่างนิดนึงก็ได้
ไม่เป็นไร อือหือเนี่ยค่ะ เขาทำกันอย่างนี้เลย อือหือ
เป็นไง อืม
อื้อหือ
เป็นไงรสชาติเป็นไงบ้าง
อร่อย
กิน mashed potato อย่าง
หนังจริง อื้อหือ asparagus
ทำไม
asparagus มันไม่สุก
เอาจริงเหรอ
ปั่น ปั่นทำเราว่ามัน
ไม่ผัดใหม่
มันยังเหม็นเขียวอยู่เลย
อ่ะมันก็ควรจะเป็นอย่างนั้น
มันเขียว มันเหม็นเขียวอยู่เลย มันยังไม่สุก
โอเค
แต่ mashed potato อร่อยนะ
อืม
อืม
แล้วก็ Happy Birthday ตรงนี้ โอเค นี่ของเรา
Hmm? I'm not, I don't want to hear another sound. เข้าใจ
น
It's your Mima's birthday and you're not gonna ruin it.
ี่ อ่า
Understood?
อะ เล่นโลด
ต้องปิดไฟไหม
อีกที
อ่า
มาใกล้
อืม
เอาหน้าลงมาหน่อย
อืม
ๆเย้
เย้
ให้อะไม่อยากเป่า
ป่าเลยนะ
เอ้า ไม่มีอ่ะ
นี่ เสร็จแล้วเย
You did it the non-ethical way.
เย้
เปิดไฟ อ่ะมีดมีด
อ่ะ
มีดอันมีดอันอันนั้นน่ะ
เอามีด เอามีดมีดตักกินข้าวก็ได้นะ
เออ
That was very not ethical.
โอ้ แล้วทำยังไงเทียนเนี่ยทิ้งเลยเหรอ
ทิ้งเลยทิ้งเลย
Boop, boop.
นี่เทียนทองนะเทียนทอง
แล้วล่ะ ล่าแบมือล่าแบมือแบมือล่าเออ
เก็บไว้ใช้ใหม่ปีหน้า
อืม เดี๋ยวของของบ่าก็ใช้เทียนนี้ได้นะ
ไม่เดี๋ยวใช้ไว้ใช้วันที่สิบอีกทีหนึ่ง
ทิ้งเลย
อันนี้เทียนทองรับไวทอง
อีบ้า
เดี๋ยวไว้ไว้คอยใช้วันที่สิบอีกครั้งหนึ่งเนาะ
น่าจะกดลงไปลูก
Yeah, I know. I learned that the hard way.
รับไวทองอีกคนหนึ่ง
ไปเก็บมันเหรอ ทิ้งเลยเหรอ
เก็บไว้ก่อนก็ได้ไม่เป็นไรหรอก
เก็บยังไงเรา
บ้าบ้าอยู่
ไม่ต้องเก็บแล้ว
ไปล้างดิ
พูดบ้ามีเพิ่ง
ใช้มือสะอาดแล้วเก็บ
take out
เอาไปล้างดิ
that
ทิ้งไปเถอะมันเหรียญเดียวไม่ใช่เหรอ
อันนี้
เออ
เออเหรียญเดียว
ไม่มีหรอกเอาตรงนี้นะ
อืม
ชิ้นนี้นะ แค่นี้นะ
โหมีดก็
โอ้
อ่ะกิน
Shower.
เอาซ่อมมาอัน
กินหอมมากเลย
ทอมมี่
Yes. อืม
อ่าไป
อ่ะอ่ะดาร่าไป
โอ้ชิ้นนี้ของใครเอ่ย
ของดาร่า
อ่ะ
เย
น่ากินตรงนี้เดี๋ยวมันเดี๋ยวมัน
่
อ่าของบา
พลิก What? เดี๋ยวมันพลิก
ดาร่าดา ร่า
Yeah, you saw what you saw.
ดาร่าต้องกิน อาหารก่อนนะลูกมะหมี่ตัด
That's it.
มะหมี่ทำข้าวมาให้แล้ว
ฮะ เออ
Old one. ต้องกินอะไรก่อน หรือว่ากินข้าวให้เสร็จก่อน
ถูก
เออ No.
นี่ของทอมมี่
เดี๋ยวกินเสร็จก็เมาพอดีเลย
เอาคุณทอม
ล่าจะเมา
อ่ะร้อนอยู่ป่ะหรือว่าโอเค
เอาไปเลย
Fun fact, in like Canada or somewhere, you only have to be nineteen to drink.
อืม อ่า
เฮีย
In this household, you have to be ten.
อือหื อกลิ่น
<laughs> กลิ่น หอม หอมมาก
Oh.
Happy birthday to me
อืม
Today, มามีวันเกิดของมามีคือ um
มันคือเหล้าที่ใส่น้องหมีไม่ค่อยใส่เหล้า
ใส
เหร่อ
<laughs>
นี่มันไม่ใช่กลิ่นเหล้านะ
It's not. It's like vanilla extract. It's not vanilla extract, but
นี่คือ
มันคืออะไรอ่ะ
ทีรามิสุเค้กของ Costco
ของ Costco ไม่ใช่ของบ้านเมียอาจารย์นะคะ I mean ครัวไม่ใช่บ้าน
ไม่ใช่ครัวบ้านมีอาจารย์
เอ้ยนี่ไงเหลืออีกครึ่งอันไว้วันเกิดเธอพอดีเลย
<laughs> มันจะเสียไหมอ่ะ เดี๋ยวดูว่า
โอ้ยป่าน
อืม
It it says sell by.
จะกินเค้กอะไรเธอจะกินเค้กอะไร
ไม่ต้องหรอกถ้าถ้าทำพิซซ่าเราสองถาดนั้นนะก็โอเคแล้ว
ไปไม่ได้หรอ เค้กมันเกิดลายังกินเลยเมื่อวาน
อืม
Oh gosh.
บาสสั่งสองพิซซ่าพิซซ่าหนึ่งคือพิซซ่าบูโกกิ
หืม
พิซซ่าบูโกกิบาสอยากกินเหมือนในหนังเรื่องพิซซ่าอโวโล
แบบใส่บูโกกิเลยเหรอ